สวัสดีครับทุกคน ก่อนจะเริ่มเรื่องวันนี้นะครับ ผมต้องมีคำเตือนให้กับผู้ชมของผมซะหน่อย เหมือนเวลาเราจะเข้าโรงภาพยนตร์ไปดูหนังสยองขวัญไปดูหนังผีแบบเนี้ย มันจะมีคำพูดใช่ไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะอะไร เพราะเรื่องที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนี่ย ผมสอดแทรกความคิดเห็นลงไปค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่เพียงแค่เอาข่าววงในมาจากที่นู่นที่นี่แล้วเอามาเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ ผมมีเซนส์ครับว่าแมนยูจะปิดเมสัน MOUNT ได้ครับคุณผู้ชม ปกติไม่เคยออกตัวแรงแบบนี้คุณรู้คุณดูคลิปช่องป๊อปวีระพลมา สามสี่ร้อย คลิป ผมไม่เคยพูด แต่นี้ผมถึงบอกไงว่ามันเป็นความรู้สึกของผมเป็นเซนส์ เหมือนกับที่ผมมีความมั่นใจเมื่อวานนี้ว่า อาร์เซนอลจะได้ดีแคนไรซ์แล้วก็ได้จริงๆ เพราะว่า ข้อเสนอมันปฏิเสธไม่ได้ ปืนใหญ่ก็ปิดสองคนรวด ไคฮาวเวิร์ตเนี่ยเรารู้มา สองสาม วันแล้ว เมื่อวานนี้มีคลิป interview หลุดออกมาเลย แล้วก็มีภาพถ่ายกับต้นไม้ข้างหลังคนก็แบบใช่หรือเปล่ามันตัดต่อหรือเปล่าว่าภาพมันไม่น่าจะเป็นภาพ background แต่เราลืมไปว่าไคฮาวเวิร์ตมันเพิ่งไปงานแต่งเกป้าเขายังอยู่รีสอร์ทอยู่ นะครับ ก็เปิดตัวเรียบร้อยได้เบอร์ยี่สิบเก้า หกสิบบวกบวก หลังจากนั้นไม่นานครับ วงในก็ยืนยันว่าเวสต์แฮมรับข้อเสนออาร์เซนอลแล้ว กับการซื้อดีแคนไรซ์ก็พบมันโอนมาร้อยล้านไงอ่ะคราวนี้ก็ไปต่อรองกันว่าไอ้ร้อยล้านเนี่ยจะแบ่งเป็นปีครึ่งหรือว่าเป็นสามปีแต่มันได้แน่ๆนะครับดีแคนไรซ์ก็กลายเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รอแค่ตรวจร่างกาย ซึ่งมันไม่มีปัญหานักเตะมันไม่ได้เจ็บ นะครับอาร์เตต้านี่เก่งมากนะครับ ดูดนักเตะจากพรีเมียร์ลีกมาทั้งที่จริงๆในยุคปลายๆของเวนเกอร์เนี่ยอาร์เซนอลน่ะเป็นทีมที่โดนคนอื่นเขาดูด ใช่ไหมครับ ทีนี้ครับมาที่บาเยิร์นมิวนิกกันบ้าง คือเคนกับสเปอร์เนี่ยในพรีเมียร์ลีกมันเงียบเลยไหมเพราะเขารู้รู้ดีว่าแดเนียลเดวี่ไม่กล้าขายแฮร์รี่เคนให้ คู่แข่ง ร่วมประเทศ บาเยิร์นก็เลยเสนอมาเมื่อวันสองวันก่อนจะเอาแฮร์รี่เคนหกสิบล้านยูโร ก็โดนเขาด่าไป ยื่นไปให้เขาด่า คราวนี้ครับ ภายในวันสองวันนี้มันมีกระแสว่าเสือใต้จะปิด ให้เต็มที่ได้แปดสิบล้านปอนด์ ซึ่งสเปอร์ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อขายเคนออกนอกอังกฤษ คุณได้ตังค์ไม่ถึงร้อยล้านแน่นอน แต่ทีนี้ครับมันมีภาพที่ งงนิดนึงว่าเคนมีกระแสจะออกจากเมืองผู้ดี แต่กลับไปสร้างบ้านใหม่ อยู่ในลอนดอนครับ ห่างจากสนามซ้อมคือเชลซีสเปอร์อาร์เซนอลอยู่ในลอนดอนใช่ไหม อันนี้บ้านใหม่แฮร์รี่เคนครับห่างจากสนามซ้อมเชลซีแค่สิบห้าไมล์เท่านั้นเอง แต่ก็เป็นไปได้ครับบางทีเหมือนมูรินโญ่ไง ครอบครัวอยู่ลอนดอนลูกโตแล้วตัวเองก็อาจจะไปอยู่ที่เมืองอื่น ทางฝั่งของแฮร์รี่เคนก็อาจจะสร้างบ้านอีกหลังนึงไว้ แล้วตัวเขาเองอาจจะไปเล่นที่มิวนิกก็ได้นะครับดูทรงแล้วเป็นแบบนี้ค่อนข้างสูง เราไม่ได้แฮร์รี่เคนอยู่แล้วนะฮะทีนี้ครับเมื่อวานนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับเดอะหมุนกันหน่อยเขาเงียบมานานเนาะหลังจากโดน สุภาพสตรีกล่าวหานะครับเป็นดีเจชื่อดังจากบราซิเลียน เมื่อคืนนี้เขาออกมา โพสต์ยาวเหยียดเลยนะครับบอกว่า ไม่เงียบอีกต่อไปแล้วหลังจากที่ผมถูกกล่าวหาแบบเลื่อนลอยใช้แบบนี้ แปลเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกครอบครัวเขาเนี่ย suffer มาก suffer ภาษาอังกฤษคือทรมานครับเหมือนเวลาเราเจ็บปวดอะไรเราใช้คำว่าโอ้ I'm suffering suffering เติม ing ไปหน่อย suffer แปลว่าทรมานเนี่ยครอบครัวผมแย่มากๆผมโดนกล่าวหาเลื่อนลอย มันไม่ใช่ความเป็นจริงที่ผมได้ไปกระทำแบบนั้นก็เดี๋ยวรอพิสูจน์ความเป็นจริงกับตำรวจว่าผม innocent นี่คือคำแถลงล่าสุดของอันโทนีหลังจากเงียบมานานนะครับก็หวังว่าจะเป็นจริง นะครับซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยไม่ต้องสืบครับ เอ่อทนายความของนักบอลมันฟ้องกลับแน่นอนละเละก็ต้องอยู่ที่ว่าอะไรคือ fact นะครับไปปิดท้ายวันนี้กันด้วยสนามฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกให้เวลาทุกคนห้าวินาทีเดาว่าสนามนี้เป็นของสโมสรอะไรครับอ่ะห้าวินาทีครับ เดาสิ สโมสรอะไร นี่คือสนามวิลล่าพาร์คครับของสิงห์มหาแอสตันวิลล่าครับคือมันมีการจัดการแข่งขัน World Supercross ที่เบอร์มิงแฮม นะครับเอ่อเบอร์มิงแฮมนี่คือมิดแลนด์วิลล่าเบอร์มิงแฮมอยู่ในภาคกลางของอังกฤษ โหเปลี่ยนโฉมทุกอย่างจากสนามฟุตบอลเอาดินมาลง ใช้รถขนดินเนี่ยสามร้อยห้าสิบคัน และก็ลงดินทั้งหมด เจ็ดพัน ตันครับเพื่อสร้างเป็นภูเขาให้ขับรถซุปเปอร์ครอสไปมา สนามทุกคนบอกเปิดเผยมางงเลยครับว่านี่มันเป็นแอสตันวิลล่าเก่าจริงๆหรือเปล่า นะครับโอ้โหเป็น World Supercross ที่ใหญ่มากของประเทศอังกฤษครับเป็น British Grand Prix เอ่อแข่งหนึ่งกรกฎาคมนี้เราก็ไม่เคยเห็นว่าสนามฟุตบอลจะต้องโดนแปลงขนาดนี้แล้วหญ้ามันจะเหลือขนาดไหนเนี่ยนะครับอ่ะคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้นะครับ ช่วงหน้าครับอย่างที่ผมบอกครับคลิปวันนี้ต้องใช้ ความเชื่อในการรับชมนิดหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแมนยูมีโอกาสได้เมสัน MOUNT แล้วเราจะปิดสำเร็จผมมีความมั่นใจว่าแบบนั้นจะผิดหรือถูกว่ากันอีกทีในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับเสื้อแข่งสีเขียวมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับแล้วรอบนี้พิเศษด้วยเพราะว่ามีทั้งไซส์ผู้ชายแล้วก็ lady size หรือว่าไซส์ผู้หญิงมาด้วยนะฮะลดราคาเหมือนเดิมครับ on sale สำหรับเจอร์ซี่ของแมน united นะครับมีหลายไซส์ทีเดียวอ่ะไปเริ่มกันเลยลองดูจาก insert ความสวยงามของมันคงไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้นี่คือใส่แล้วก็ขึ้นเป็นยูนิเซ็กอ่ะก็คือใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเอาไซส์ผู้ชายก่อนนะครับรอบนี้ได้ M มาทั้งหมดสิบตัวครับ L มีห้า เอ็กซ์ แอล ก็มีนะฮะมีอีกห้าตัวนะครับ สาม เอ็กซ์ แอล มีสี่แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ แอล ครับไซส์ใหญ่สุดมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับเมื่อวานนี้ผมได้ส่งข้อความหาคนที่สั่งไซส์ S น่าจะเจ็ดท่านไปเป็นที่เรียบร้อยผมพิมพ์เองเลยนะครับว่าทางแมนยูครับผมพยายามและส่งอีเมลไปแล้วไซส์ S หมดสต็อกเรียบร้อยนะครับก็ขออนุญาตคืนเงินไปสามคนอีกสามคนรู้สึกจะเอาไซส์ สำรองนะครับทีนี้ฮะมีสุภาพสตรีที่ อาจจะไม่ได้ไซส์ S ลองมาพิจารณา Lady Size ดูนะครับ Lady Size เนี่ยคือทุกอย่างก็จะย่อส่วนหมดครับอ่ะอันนี้คือเสื้อเดี๋ยวผมเปรียบเทียบเสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิงให้ได้ดูกันนะครับอ่ะนี่เสื้อผู้ชาย นะครับเห็นตาสโมสรไหมครับตาสโมสรก็จะประมาณนี้ใหญ่นิดนึงแต่เป็นเสื้อผู้หญิงเนี่ย ทุกอย่างก็จะย่อส่วนครับตาสโมสรก็จะเล็กกว่านะไซส์มันจะต่างกันนะฮะไซส์ที่ผู้หญิงนะครับเอ่อ Lady Size ลดไปอีกสองร้อยนะฮะจากเสื้อผู้ชายที่ on sale อยู่แล้วราคาเต็มเป็น สองพันเก้าร้อย เราลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดไปเกือบ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับของผู้หญิงนี่เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ของของผู้หญิงมาน้อยนิดนึงครับมีไซส์ S มีผู้หญิงท่านหนึ่งเอาไปแล้วก็เหลือทั้งหมด S หนึ่ง ตัว M สาม ตัวและ L อีกแค่สามตัวเท่านั้นครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษราคาเดิมครับหนึ่งเก้าเก้าเก้า ใครอยากได้ไซส์ไหนรีบแจ้งน้องผมด่วนๆนะครับน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายและสำหรับเสื้อแข่งที่ on sale แบบนี้ Third Kit หรือว่าเสื้อชุดที่สามของแมนเชสเตอร์ united สีเขียวครับ ไปลุยกันเลยครับคือสถานการณ์ตอนนี้ปัญหาของแมนเชสเตอร์ united เนี่ยในมุมมองผม มองว่ามันเริ่มจะคลี่คลาย ไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหมันดูท้องฟ้ามืดตึ๊ดตื้อเลยนะฮะเหมือนอารมณ์หลังจากฝนตกอ่ะมันมันครึ้มไปหมดเลยนะวันนี้อ่ะโอเคเปลี่ยนจากเมฆสีดำเป็นสีเทาๆบ้างอาจจะเห็นท้องฟ้าเอ่อพระอาทิตย์ลำไรมานิดนึงนะครับเพราะว่าณตอนแรกหลังจากที่บอร์ดบริหารของเราฉุนเชลซียื่นไปขอเมสัน MOUNT สามรอบ โดนปฏิเสธหมดโดยเฉพาะรอบที่สามเนี่ยสองกับสามอะครับมันใช้เวลาน้อยมากในการที่แบบโดนปฏิเสธปุ๊บเสร็จเตรียมเงินใหม่แล้วยื่นไปเลยอย่างเงี้ยมันมีความตั้งใจมากในการที่อยากจะซื้อนักเตะคนนี้นะครับแล้วถึงขนาดว่าจอห์นเมอร์เทอร์ภาษาอังกฤษใช้คำว่าโดนมัดมือและไม่ไหวและอารมณ์เสียโดนปฏิเสธมาหน้าแหกนะครับก็เลยคิดในใจว่ายากแล้วในการที่จะวนกลับไปหาเชลซีอีกรอบหนึ่งคงจะต้องใช้เวลาวางฟอร์มไม่ให้มันเสียหน้าเสียเวลาอีกเป็นสองสัปดาห์แน่ๆเลยแต่ไม่ใช่ครับผมเชื่อว่าพลังที่หนุนอยู่ข้างหลังที่ทำให้ทีมเจรจารวมถึงบอร์ดบริหารก็ต้อง อ่ะโอเคไปคุยกับมันอีกรอบนึงคือเทนฮากครับ ผมว่าคนที่กดดันที่สุดในโลกของปีศาจแดงณตอนนี้เลยไม่ใช่แฟนบอลครับแล้วผมว่าไม่ใช่นักเตะด้วยครับนักเตะมันก็มีหน้าที่แค่แบบอ่ะเล่นให้มันครบสัญญาหลังจากนั้นเสร็จถ้าไม่ work ก็ย้ายทีมทีมไม่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล ก็ไม่ต้องอยู่ต่ออะไรเงี้ยแต่ผู้จัดการทีมครับมันแลกมาด้วยการเดิมพันครับเทนฮากฤดูกาลแรกประสบความสำเร็จเกินครึ่ง มาซีซั่นที่สองถ้า เขาไม่ได้อะไรเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมชอบอยู่ข้อความหนึ่งจากคนดูทาง YouTube อะผมจำไม่ได้ว่าเมื่อวานหรือวันก่อนน่ะ มันมีคนเขียนคำหนึ่งดีมากบอกว่า ต่อให้เป็นเป๊ป กัวร์ดิโอลาซึ่งถูกยอมรับว่าเป็นกุนซือที่เก่งที่สุดในโลกมาคุมแมนยูวันเนี้ยที่ติด Financial Fair Play ทีมยังขายไม่ได้และยังซื้อใครไม่ได้เนี่ยเป็นเป๊ปก็ตายอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะเทนฮากกำลังเจอสถานการณ์แบบนั้นก็พุชทุกอย่างครับมาวันนี้นะครับปีศาจแดงเองกำลัง ใช้วิธียื่นสองทางครับเป็นทางสองแพร่งครับคือเอามันหมดนะครับโดนอาเดราบิโอโดนจบและต่อสัญญากับยูเวนตุสแมนยูตอนนี้เหลือสองคนที่ในแดนมิดฟิลด์กองหน้ายังไม่มีนะเอากองกลางก่อนนะครับก็คือมอยเซสไคเซโดและเมสัน MOUNT ยื่นมันทั้งสองมุมเลยครับ ก็คือเมสัน MOUNT นะครับเตียติกรายงานตรงกันหลาย คนแหล่งข่าว สองถึงสาม คน บอกว่าแมนยูกับเชลซีตัวแทนทั้งสองสโมสรจะเจอกันในวันนี้นะครับคลิป on air เนี่ยคงเจอกัน สักประมาณตีเป็นเวลาไทยไม่น่าเกินเที่ยงคืน เวลาไทยหกโมงเย็นประเทศอังกฤษอาจจะเจอบ่ายสามบ่ายสี่อะไรแบบนี้เวลาเราไม่รู้แต่เขาบอกว่าจะเจอวันนี้แน่ๆนะครับเพื่อหา solution ตรงกลาง คล้ายๆก้าวไกลเพื่อไทยเลยแบบยังไงจะประธานสภาใครไอยังไงจะไปต่อไหมไม่ไปต่อจะพลิกขั้วแล้วนะแมนยูเชลซีหาตรงกลางแมน united ยื่นสี่สิบปฏิเสธห้าสิบปฏิเสธห้าสิบห้าปฏิเสธแมนยูสุดที่ห้าสิบห้าใช่ไหมเชลซีบอกอยากได้หกสิบห้าเอาหาตรงกลางกันให้เจอเพราะอะไรครับอารมณ์ตอนนี้เชลซีเหมือนโน้มมาหาแมนยูนิดๆจากตอนแรกที่แบบตั้งตะหง่าและแมนยูเดินหาจีบอยู่ฝ่ายเดียวเขารู้อยู่แล้วครับนักฟุตบอลเองครับมีปัญหาเหลือสัญญาแค่หนึ่งปีมกราคมเสียฟรีตรงเนี้ยเขาก็ต้องรู้อยู่แก่ใจแล้วแมนยูออกข่าวแรงอะว่าแบบไม่เอาแล้วจอมเมอร์เทอร์ฉุน งบประมาณตัดทันทีไปหาคนอื่นเชลซีมันก็ต้องรู้สึกสะดุ้งเหมือนเวลาเราจะขายรถอะแล้วคนเขาจะมาซื้อรถเราแล้วเราโกงราคามันอย่างนั้นจนแบบเออเรื่องมึงไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวไปซื้อเต็นท์อื่นมันก็ต้องแบบเอ้าตกใจแมนยูผมว่าออกข่าวฉลาดรอบนี้นะครับก็เลยมีการคุยนะเชลซีก็อ้าวยังไงยังไงเมสัน MOUNT ยังไงต่อได้ไอ add-on มาคุยกันได้ไหมจ่ายเพิ่มได้ไหมมันคือการเจอกันรอบที่สี่แต่ว่าสัญญาครับไม่ได้เพิ่มค่าตัวไม่ได้เพิ่มแต่เป็นการ ปรับปรุงตกแต่งกันนิดนึงก็คืออย่างเช่น add-on ตอนแรกแมนยูให้ห้าห้าบวกอีกห้าเชลซีอาจจะบอกว่าไอ้ห้าห้าบวกห้าหรือห้าห้าบวกเจ็ดเนี่ย จ่ายไปเลยได้ไหมหกสิบล้านปอนด์แล้วจบอะไรแบบนี้อันนี้เรายังไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะมีตัวเลขที่ชัดเจนแต่ชัวร์ว่าสองฝ่ายจะมาเจอกันโดยที่นักฟุตบอลก็คือเมสัน MOUNT เนี่ยตามกำหนดการคือพักร้อน เสร็จสิ้นแล้วนะครับจะกลับมาเข้าแคมป์ในวันจันทร์หน้าแล้วนะครับตอนแรกก็มองว่าเฮ้ยดูในนักเตะมันจะ strike ไหมข่าววงในว่าไม่ strike นะครับอยู่ที่แมนยูกับเชลซีจะเจรจากันยังไงแต่เอเจนต์เขาแจ้งแล้วนะครับว่าเมสัน MOUNT จะเดินทางกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เอ้ย จะเดินทางกลับมาที่คอปแฮมสนามซ้อมของเชลซีแน่นอนในวันจันทร์หน้าไม่ว่าแมนยูกับเชลซีจะดีลกันยังไงเพราะเขาบอกว่าเขา ต้องแสดงความเป็น professional แล้วนักเตะเหมือนกับ พร้อมที่จะคุยกับโปเชติโน่คุณอย่าลืมนะครับ คนที่ไม่เคยได้รับค่าจากคน มาวันนี้เขาได้เป็นตัวหนึ่งที่เป็น favorite player ของบอสเราอะ เมสัน MOUNT เนี่ยโดนดูแคลนมาตลอดเขาอยากอยากย้ายออกจาก CHELSEA เพราะอะไร เขาไม่ได้ตังค์ไม่พอ แต่เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ได้รับบทบาท R O L E role คือบทบาท ที่ชัดเจนเลยว่าผมเป็น first team player ผมมีความสำคัญแค่ไหนขั้นเหนื่อยผมน้อยคนอื่นหลายเท่ามากเลย ไม่ได้รับความสำคัญ แต่กลับกันนะครับ มาวันนี้โปเชติโน่ไม่ใช่แค่ เฉยๆกับเขา เขาชอบเมสัน MOUNT สิ่งที่สำคัญคืออย่าให้เจอกัน จริงๆแมนยูต้องปิดให้จบและต้องมัดให้ได้ ถ้าปล่อยเวลาเนี่ยพฤหัสบดีศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์ไปเจอเนี่ย ผมว่างานยากขึ้นแน่ๆ เพราะอะไรครับโปเชติโน่ก็ต้องรออยู่แล้วในการที่จะโน้มน้าวเมสัน MOUNT ให้แบบ ฉันจะทำทีมแบบ you เป็นเบอร์หกเป็นเบอร์แปดนะ คุยกันเสร็จแน่นอน ต่อสัญญาด้วยผมผมว่าเผลอๆ เพราะฉะนั้นแมนยูต้องใช้วิธีนี้ฮะในการที่ดิวกับทางฝั่งของ CHELSEA ให้เร็วที่สุดก่อนที่เมสัน MOUNT จะกลับมารายงานตัวนะมีเวลามา สามสี่ วันเนี่ยจริงๆ ถ้าดิวจบมันทัน สี่ วันเนี่ยเหลือเฟือเอาจริงปิดกันวันสุดท้ายยัง ฝุ่นตลบมาแล้ว ถูกไหมครับอ่านี่ก็คือชัดเจนนะครับว่าแมนยูจะกลับไปหา CHELSEA อีกครั้งในวันนี้เลย และหาตรงกลางว่าจะเจอไหม ไม่แน่ครับพรุ่งนี้เช้าตื่นมาอาจจะมีข่าวดีแล้วก็ได้ว่าแมนยู reach agreement reach agreement ก่อนก็คือการที่ CHELSEA รับข้อเสนอของแมนยูเหมือนที่เวสต์แฮมรับข้อเสนออาร์เซนอลก็ได้พรุ่งนี้เช้าอาจจะมีข่าวดีนะฮะอันนี้ผมมองในแง่ดีนะครับแต่ก็แค่รายงานตามความเป็นจริงว่าเมสัน MOUNT จะไม่ strike นะฮะจะมารายงานตัวในวันจันทร์หน้าอย่างแน่นอนอยู่ที่แมนยูจะปิดได้ก่อนเขาเจอโปเชติโน่หรือเปล่านะทีนี้แมน united ก็ไม่รอช้านะครับเทนฮากก็บอกว่ารอไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องการมิดฟิลด์มาคนใดคนหนึ่งซาบิเซอร์เป็นแผนสำรองเอาไว้นะครับยื่นเมสัน MOUNT ยื่นไปอีกทีมขายหนึ่งครับไอ้ทีมซึ่งขายหนึ่งครับไปที่มอยเซไคเซโดครับสกายสปอร์ตยืนยันว่าแมนยูยื่นสอง bid สอง bid พร้อมกันนะครับเอ่อจะซื้อ นักเตะจากไบรตันด้วยนะครับแต่ว่าราคายังไม่ออกมาซึ่งไบรตันนะตั้งไว้ที่แปดสิบล้านปอนด์ทุกคนก็ยืนยันตรงกันว่าการที่แมนยูจะ เอาทั้งสองดีลอะ คือแมนยูเดี๋ยวก่อนนะฮะแมนยูคือยื่นสองฝั่งแต่ต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องการสองดีลคงไม่บ้าซื้อกองกลางสองคนแน่นอนนะครับคือได้คนไหนก็เอาคนนั้นแต่เขามองกันว่าการที่เมสัน MOUNT กับแมนยูเนี่ยมันใกล้กันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าเป็นมอยเซสไคเซโดกับแมนยูมันดูแบบห่างไงเพราะนักเตะเพิ่งเซ็นสัญญาไปแล้วค่าตัวแปดสิบล้านปอนด์แมนยูถ้าจบเมสัน MOUNT หกสิบยังเหลือยี่สิบคือช่วงเนี้ยมันใช้จ่ายต้องเบียดเสียดแล้วก็รัดเข็มขัดมากเพราะว่าเราติดกฎการเงินอยู่เรายังขายนักเตะไม่ได้นะครับแต่ว่าสกายสปอร์ตก็ยืนยันว่าจะยื่นกับไบรตันเป็น formal approach คือการยื่นอย่างเป็นทางการแน่นอนในวันถึงสองวันนี้ไบรตันวันถึงสองวันแต่ถ้าเป็นเมสัน MOUNT จะเจอวันนี้เลยนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดเพราะตัวของเมสัน MOUNT เองก็อยากออกจากลอนดอนจะตายไม่ใช่เพียงแค่นั้นเรื่องของที่โดน Devil Baby ผู้หญิงสะกดรอย ถึงขนาดว่าไปแจ้งสโมสรสโมสรต้องแจ้งรปภบอก Security ต้องดีเพราะนักฟุตบอลไม่สบายใจแจ้งตำรวจไปแล้วโดนผู้หญิงสะกดรอยไป one night stand กันมาแล้ว สุภาพสตรีรู้สนามซ้อมว่าอยู่ตรงไหนด้วยทุกอย่างอยากออกจากลอนดอนใจจะขาดพาฉันไปแมนเชสเตอร์ทีนะครับทีนี้ฮะมันก็มีสถิตินะครับจำได้ไหมผมเคยนำเสนอไปอันนี้เมื่อกี้คือรวม ทั้งความคิดเห็นแล้วก็ สื่อที่นำเสนอมาแต่นี่เป็นเรื่อง fact นะครับ ก่อนหน้านี้เคยเอาตัวเลขสถิติมาให้ดูปรากฏว่าเมสัน MOUNT สู้เอริกเซนไม่ได้ที่สามใช่ไหมแต่คุณลองไปดูวันนี้เดลี่เมลทำนะครับมอยเซสไคเซโดครับสถิติดีกว่าทั้งคาเซมิโร่และเอริกเซนอีกครับ การ passing ครับไคเซโด หกสิบสามจุดสาม ครับเอริกเซน หกสิบจุดเจ็ด คาเซมิโร่ ห้าสิบเก้าจุดแปด นะฮะต่ำสุดนะฮะ แม้กระทั่งในการสร้างสรรค์โอกาสนะครับไคเซโดก็มากกว่าเอริกเซนและก็คาเซมิโร่ที่ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับแล้วก็การ tackle เอาบอลจากคู่แข่ง สองจุดเก้า interception คือตัดบอลได้เลย หนึ่งจุดหก ไม่เพียงเท่านั้นครับการที่ครองบอลชนะก็มากกว่าทั้งเอริกเซนและคาเซมิโร่อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างช็อกนะครับผมใช้คำว่าช็อกเลยนะครับเพราะว่า หัวข้อที่มิดฟิลด์ทำได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะหก topic อ่ะ ไคเซโดมันชนะเอริกเซนกับคาเซมิโร่หมดเลยครับ ก็มีหลายปัจจัยที่โอเคไบรตันและโดยใช้พี่ครองบอลเหนียวมากใช้ระยะเวลาในการครองบอลนาน แต่ก็ไม่น้อยนะเอ้ยไม่เยอะนะครับที่ตัวผู้เล่นที่ทีมเล็กกว่าจะมีสถิติเหนือกว่ามิดฟิลด์ทีมใหญ่แบบนี้นะฮะเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยนะอ่ะก็เอามารายงานให้ทราบเอาไว้ว่า ตัวเลขของเมสัน MOUNT ก่อนนะเนี่ยมันสู้เอริกเซนยังไม่ได้เลยแต่ไคเซโดชนะทั้งคาเซมิโร่และเอริกเซนนะครับประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อ แข่ง Third Kit Jersey สีเขียวล็อตที่สามมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยนะครับมารอบนี้ราคา on sale เหมือนเดิมได้ไซส์มาพอสมควรก็คือไซส์ M อันนี้ผู้ชายก่อนนะครับวันนี้มีผู้หญิงด้วย Lady Size ด้วยเอาผู้ชายนะครับมีไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล ครับ สาม เอ็กซ์ แอล มีแค่สี่ตัวและ สี่ เอ็กซ์ แอล มีตัวเดียวนะครับแต่เรามี M และ L นะครับรอบนี้ เอ็กซ์ แอล มีด้วยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครอยากได้ผู้ชายไลน์มาด่วนๆนี่คือลดราคานะฮะเสื้อแข่งลดไป หนึ่งพัน นะครับส่วน Lady Size ครับ รอบนี้มีไซส์ S ไซส์ผู้หญิงนะมันก็จะย่อส่วนลงมาเล็กเลยนะฮะเอ่อไซส์ S มีหนึ่ง M สาม และ L สาม แถมสุภาพสตรีครับลดมาอีกสองร้อยของผู้ชาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของผู้หญิง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครับใครอยากได้มีแค่ สี่ห้า ตัวเท่านั้นรีบไลน์มาหาได้เลยที่ไลน์แอดป๊อปวีระพลตรงนี้สินค้าทุกอย่างจะเป็นของคุณในวันพรุ่งนี้ส่งทันทีประมาณนี้บ๊ายบาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพรุ่งนี้มาว่ากัน และเดี๋ยวเรารอดู